การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นทักษะมากขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาฝึกทำโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เตรียมสอบเข้าม หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์ปัญหานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องทางของเรา รวมถึงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ มาอ่านโจทย์กันเลยนะครับ ข้อที่สอง ปัจจุบันมานีมีอายุน้อยกว่าแม่ สามสิบ ปี เมื่อ สิบ ปีที่แล้วแม่มีอายุเป็นสี่เท่าของมานี จงหาว่าปัจจุบันมานีมีอายุเท่าใด ก็โจทย์ข้อนี้นะครับ คล้ายๆกับโจทย์ของข้อที่แล้วคือข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือมีเกี่ยวข้องกับอายุนะครับ มีคำว่าอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง มีคำว่าเขาเรียกว่ามีผลต่างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมานีมีอายุน้อยกว่าแม่ สามสิบ ปี มีผลต่างให้มาอีกแล้วนะครับ และคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเกี่ยวข้องกับอายุนะครับ สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนก็คือผลต่างนะครับ เรากับแม่เรานะครับ อายุห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ตัวเลขนั้นจะไม่เปลี่ยน จะย้อนกลับไปกี่ปี ตัวเลขนั้นก็จะไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปัจจุบันที่บอกว่ามานีมีอายุน้อยกว่าแม่ สามสิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้ว หรือจะเพิ่มขึ้นไปอีก ห้า ปี หก ปี ไอตัวเลข สามสิบ ปีที่แม่กับมานีต่างกันก็จะไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้โจทย์ข้อนี้เราก็จะนำเลข สามสิบ มาเป็นตัวที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวทำให้เราหาคำตอบได้นะครับ ก็เราจะย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วกันนะครับ เพราะเขาบอกว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แม่มีอายุเป็น สี่ เท่านะครับ สี่ เท่าของมานี เราจะย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วกันนะครับ ก็เขียนเลยนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แล้วเราก็เขียนอายุแม่นะครับ ก็เขียนคำว่าแม่นะครับ อายุแม่ แม่เนี่ยเป็นสี่เท่าของมานีในตอน สิบ ปีที่แล้ว คุณครูก็จะเขียนอายุแม่เป็นเส้นตรงยาวๆมาเส้นหนึ่งอย่างนี้นะครับ เราจะใช้เส้นตรงนะฮะช่วยหาคำตอบ เราก็แบ่งอายุแม่เนี่ยออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน อ่า โดยประมาณนะครับ ประมาณสี่ส่วนเท่าๆกัน โอเค และอีกคนนึงก็คือมานีนะครับ อีกคนนึงก็คือมานี มานีเนี่ยจะมีความยาวอายุนะครับ เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ แบบนี้ อ่า ถ้าเกิดเขียนก็คือจะเป็นแค่ส่วนเดียวของแม่ เพราะว่าแม่มีอายุอายุเป็นสี่เท่าของมานีนะครับ โอเค ก็จะได้เส้นตรงลักษณะนี้นะครับ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยคืออะไรครับ สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคืออายุของมานีเนี่ยจะน้อยกว่าแม่ สามสิบ ปี คือสิ่งที่ไม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะไปเหตุการณ์ไหนย้อนกลับไปหรือว่าเดินขึ้นหน้าอายุของมานีก็จะน้อยกว่าแม่ สามสิบ ปีตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนอายุของมานีแล้วก็อายุของแม่เป็นเส้นตรง ผลต่างอายุก็จะอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับ ผลต่างอายุก็อยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งผลต่างนั้นไม่เปลี่ยนคือ สามสิบ ปีนะครับ สามสิบ ปี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม สาม ช่องเนี่ยคือ สามสิบ เพราะฉะนั้นช่องหนึ่งก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ ตัวเลขข้อนี้ง่ายนะครับ อีกช่องที่เหลือก็แน่นอนเป็น สิบ แน่นะครับ มานีก็เป็น หนึ่ง ช่องก็คือ สิบ เช่นกัน อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ นี่คือเหตุการณ์เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เรามาสรุปเหตุการณ์กันนิดนึงในในเรื่องของอายุนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูขึ้นกระดานใหม่แป๊บนึง เรามาสรุปเหตุการณ์กันนิดนึงนะครับ จากแผนภาพเส้นตรงเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าเมื่อนะครับ เมื่อ สิบ ปีอ๋อแสดงว่าเมื่อ สิบ ปีนะครับ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แม่มีอายุเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ที่เราเขียนกัน แม่มีอายุ มาทบทวน สิบสี่ ครั้งก็คือ สี่สิบ ปีนะครับ สี่สิบ ปี สี่สิบ ปี ส่วนมานีนะครับ มีอายุ มานีมีอายุ อ่ะ ให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็คือมานีเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ มานีมีอายุแค่ สิบ ขวบนะครับ เพราะว่าต่างกัน สามสิบ เนาะ ต่างกัน สามสิบ ก็ อ๋อ ครูจะเขียนเลข สามสิบ เฉย ก็คือมานีมีอายุ สิบ ปีนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูซิว่าโจทย์ต้องการรู้อะไร เราได้ข้อมูลของปัจจุบันมาแล้ว เอ้ย เราได้ข้อมูลของเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ต่อไปเราอยากรู้อะไรครับ เขาอยากรู้ว่าจงหาว่าปัจจุบันมานีมีอายุเท่าใดนะครับ ปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือเดินหน้ามาอีก สิบ ปีใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็คือเดินหน้ามาอีก สิบ ปี เพราะฉะนั้นจาก สี่สิบ เพิ่มมาอีก สิบ ก็จะแม่นะครับ มีอายุเท่าไหร่ครับ สิบ เดินหน้ามาอีก สิบ ก็ ห้าสิบ ปี ส่วนมานีนะครับ มานีมีอายุจาก สิบ เดินหน้ามาอีก สิบ ก็เป็น ยี่สิบ ปี จะสังเกตเห็นว่าผลต่างก็ยังคงเป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบ ปีเช่นเดิมนะครับ สามสิบ ปีเช่นเดิม เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ เขาอยากรู้ว่าปัจจุบันมานีมีอายุกี่ปีถูกไหมครับ เราก็เขียนว่าปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมา มานีนะครับมานี มี อายุ ยี่สิบ ปีโอเคนะครับเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยนะครับว่าปัจจุบันมานีมีอายุ ยี่สิบ ปีนั่นเองนะครับจากเหตุการณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะครับว่าแม่เนี่ยมีอายุเป็นสี่เท่าของมานีนะในช่วงสิบปีที่แล้วเราก็แบ่งเส้นตรงออกเป็นสี่ช่องนะครับสี่เท่ามานีก็คือหนึ่งช่องนะครับแต่ผลต่างไม่เปลี่ยนนะครับผลต่างไม่เปลี่ยนก็คือสามสิบปี ไม่เปลี่ยนเราก็จะรู้ว่าอ๋อผลต่างจากในเส้นเนี่ยมันคือสามช่องแสดงว่าช่องหนึ่งก็คือสิบแน่เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่ามานีเนี่ยอายุสิบขวบเมื่อสิบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วอายุสิบขวบย้อนกลับมาปัจจุบัน ไอเดินหน้ามาปัจจุบันนะครับเพิ่มอีกสิบก็แสดงว่ามานีก็เลยมีอายุยี่สิบปีนั่นเองนะครับก็หวังว่าการคิดดีๆแบบนี้นะครับลักษณะการใช้เส้นเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆสามารถหาคำตอบด้วยความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็เรื่องนี้นะครับจะอยู่ในเรื่องของสมการนะครับเราสามารถที่จะกำหนดตัวแปรแล้วก็สร้างเป็นคำตอบได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เส้นก็จะลดขั้นตอนลงไปมากนะครับช่วยประหยัดเวลารวมถึงเพิ่มความเข้าใจในลักษณะที่โจทย์ถ้ามีความซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับก็ข้อนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้เกิดทักษะหรือความเข้าใจดีๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับในข้อที่สามสวัสดีครับ